สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับเรามิตซูรุ่งเจริญนะครับสาขาเทพารักษ์ทีม บี นะคะวันนี้เรามาทำกิจกรรมดีๆนอกสถานที่เป็นการเรียกได้ว่าขอบคุณลูกค้าเนาะนอกจากที่เราจะบริการทางด้านการขายก่อนส่งมอบแล้วก็หลังการขายเราก็ยังไม่ทิ้งคุณนะครับวันนี้เราจะมานำของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อมาส่งมอบให้กับลูกค้าเป็นการขอบคุณที่คุณลูกค้าให้ความเอ็นดู และก็ความเมตตาทางสาขามิตซูสาขารุ่งเจริญของเรานะครับวันนี้ก็มาพร้อมกับผู้จัดการนะคะคุณ สลาวุธนะคะ แล้วก็ทีมงานของเราแล้วก็ผู้จัดการทีมนะครับคุณมริวันสุดสวยนั่นเองนะคะ อ่าแล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้เลยนะคะก็จะเป็นในส่วนของลูกค้านั่นเองที่ให้การ เขาเรียกว่าสนับสนุนกับมิตซูรุ่งเจริญของเรามาตลอดนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ลูกค้าเล็กๆไม่น้อยนะคะเดี๋ยวเซลล์ท่านไหนดูแลครับเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยฮะ ขออนุญาตติดไมค์นะคะพี่ครับ อ่ะเป็นไงบ้างครับติชมได้เต็มที่เลยนะคะ
อ่า ในการที่ว่าเลือกซื้อมิตซูเป็นยังไงบ้างในการใช้มิตซู
ก็
ถือว่าเพราะอะไรเหตุลูกค้าถึงใช้เลือกมิตซูอ่าประทับใจตรงไหนบ้าง
ลูกค้าประทับใจ อึ้งอยู่ แหลงใต้ได้นะพี่นะเอาแบบบ้านๆแบบเราแบบคนกันเองเนาะ
เอาก็ประมาณเราพูดกันในหายใช้มิตซู ปล่อยได้ที่เลือกใช้มิตซูถ้าไม่หายแค่นั้นเองประทับใจตรงไหนมั่งกับการใช้มิตซูหรือว่าประทับใจการบริการตรงไหนมั่งแค่นั้นเอง
อ่ามิตซูใจถึงครับ
อ่า
ให้เทคโนโลยีที่ล้ำกว่าในราคาที่
ถูกใจไหมครับ
อ่าถูกใจ
ถูกใจครับ
ถูกใจ
ครับ
บริการหลังการขายเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีครับผม
บริการหลังการขายก็ดีเนาะเซลล์มีอะไรจะติไหมครับหล่อน้อยเกินไปหรือว่าอะไรหรือเปล่า
ดี รอน้อยเกินไปหรือว่าบริการไม่ดีอะไรตีได้ใช่ใช่
ไม่นะครับ พอใจทุกอย่างครับพอใจครับ
พอใจทุกอย่างโอเคงั้นขอบคุณมากนะครับขอบคุณลูกค้ามากครับผม
ขอบคุณมากนะครับก็ วันนี้ก็ ของขวัญเล็กๆน้อยๆพี่บ่าวเตรียมอะไรให้ลูกค้า
เล็กน้อย เชิญเตรียมพิซซ่ามาแจกลูกค้าวันนี้เนาะกับบริษัท สามสอการช่างอ่าวันนี้เราของมาแจกกับบริษัท
หรือ
เนี่ย
เรา ใต้กันหลัก
โอเค
เอาอะไรครับ
เดี๋ยวพ่อให้ลูก
อ่าโอเคหนูลูก
อ่า นี่นะจ๊ะ
ครับ
โอเคนะคะนี่ก็เป็น
พี่บ่าว
ของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะแทนคำขอบคุณ
พี่บ่าวกระเถิบมาเห็นป้ายแดงมันบังบังบังอย่าบังเดี๋ยวถ่าย
มิตซูรุ่งเจริญสาขาเทพารักษ์ของเรานะคะ
ถ่าย
ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ให้ความเอ็นดูหวังว่า
พี่เนม
โอ้
ลูกค้าจะกลับไปใช้บริการของเราเรื่อยๆนะคะแล้วก็เมตตาเอ็นดูเราอย่างนี้ตลอดนะคะวันนี้ทางทีมงานมิตซูรุ่งเจริญของเราก็ขอลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะคะมิตซูรุ่งเจริญขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ